Keep me up all night, one in a million. My lucky strike. Got me so high and then she got me. She got me, she got me, she got me, yeah. Took me inside and then she rocked me.
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับรายการ pakpum love killtv อีกแล้ว วันนี้จะมาเล่น ที เอ็น ที Run ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อันนี้เลย ที เอ็น ที Run ปุ๊บ แหลกก็เดียว มีให้เพียงเท่านี้ มีให้เพียงเท่านี้ ไม่มีมากมายดังใครเขามี มีให้เพียงนิดน้อย มีแต่ให้ไปเกินลอย อือหือ อึดอืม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  อือหือ อร่อยมาก ถึงละ เดินเข้าไปเลย จึ๊บ เดี๋ยวลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด อ่ะทะลุ เข้าแล้วครับ อืมนั่นนี่ไง ปากกลัวบอกเก่ง ได้แค่คำนี้คำสองก็ตาย โอ้นั่นไง อันนี้เหรอไม่มีคน เหลือหนึ่งนาทีกว่าๆถ้าได้ตั้งเยอะ ปุ๊บ ปุ๊บอ่ะ อืมเร็วจังเลย อันนั้นมันไม่มีคำไหนที่ดีก็ยิ่งใหญ่ เอ๊ะ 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 อ้าวเล็กจังเลย โอ้โอ้ แต่เล็กๆไม่ค่อยหนัก โอ้ ฮะ เปิดไฟหน้าบ้านแล้วแป๊บนึง <laughs> อ้าตกตาย แป๊บนึงนะ พ่อกินข้าวไป หลังจากจะหกนาทีปุ๊บ สองหก ลา ลืมปืน มา น่าใช่ไหมเนี่ย เกิดก็เอง อ้าวหลุด อ่ะ เธอ ลาไปก่อนนะคะ